สวัสดีค่ะ Naree Payakorn จ้า วันนี้มาอัดคลิปกันตอนค่ำๆเลยนะคะ ตั้งแต่เช้ามัวแต่ปั่นรูปวาดให้ลูกค้าอยู่นะคะ ก็เพิ่งจะส่งออเดอร์ภาพวาดไป เราจะมาดู random กันวันนี้นะคะ เป็น random ที่แฟนคลับขอมา เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะสนใจนะ ถ้าหลายๆคนยังไม่เคยเจอก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณก็รับฟังเอาไว้ หรือว่าคนรอบข้างวันข้างหน้าของคุณเจอแบบนี้ คุณก็อาจจะแนะนำเขาได้เนาะ หัวข้อของเราวันนี้ก็คือ เราจะรู้ได้ยังไงว่าโดนคุณไสย แล้วถ้าเราโดนแล้วเราจะแก้ยังไงเราจะไปแก้ที่ไหน โอเคนะคะ อันนี้อาจจะต้องพูดกันถึงเรื่องของคุณไสยให้ฟังสักหน่อยด้วยเนาะ เอาเป็นว่าหน้าไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนาะ ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ดูไว้เพื่อประดับความรู้ให้กับตัวเอง เผื่อว่าจะได้ช่วยเหลือตัวเองและช่วยเหลือคนรอบข้างได้นะคะ สิ่งที่ไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีนะคะ สิ่งที่ไม่รู้ใช่ว่าจะไม่มีนะ สิ่งที่คุณไม่ได้สัมผัสก็ใช่ว่าจะไม่มีนะ โอเค ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์นะคะ เราจะดูได้ยังไงแล้วว่าเราโดนคุณไสยอันดับแรกก่อนนะ เดี๋ยวดูหน่อยสิ The Chariot Page of Cups ดูสิไพ่อยากจะบอกอะไร Knight of Swords The Fool แปดถ้วย เขาบอกว่าอันดับแรกก่อนนะ ตัวตนของคุณนี่น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะชีวิตเจอแต่วิบากกรรมที่ต้องเหมือนกับว่าต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเพื่อไปเริ่มต้นในวันข้างหน้าเสมอ เริ่มต้นใหม่อ่ะพูดง่ายๆว่านับหนึ่งใหม่ในชีวิตเสมอเลย อะไรที่มันเคยสร้างมากับเนื้อกับตัวแล้วสุดท้ายก็จำที่จะต้องทิ้งไปนะ เพื่อไปเริ่มต้นใหม่ แล้วชีวิตมักจะเจอแต่ความเครียดอยู่เสมอ และเป็นคนที่มักจะต้องลุยลุยและเดินทางตลอดเวลาโยกย้ายตลอดเวลาเลย ทีนี้ก่อนจะเข้าประเด็นนะแม่หมอจะบอกว่าคุณไสยเนี่ยมันมีอยู่หลายประเภทนะ และปัจจุบันนี้สิ่งที่เขานิยมทำที่สุดก็คือคุณไสยเขมร คุณไสยเขมรเนี่ยอุ้ยทั่วโลกเนี่ยเขาบอกว่า the world ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆคุณก็มีสิทธิ์โดนได้ทั้งนั้น ไม่จำเป็นว่าเอ้ยต้องเป็นแต่คนไทยหรือเปล่าที่จะต้องโดน เขาบอกว่าโดนได้ทั่วโลกแหละไม่ว่าจะเชื้อชาติชนชาติไหนก็โดนได้หมด ไม่ว่าจะเพศไหนวัยไหนจะเด็กจะผู้ใหญ่จะคนอาชีพอะไรก็ตามเนี่ย ที่สุดแล้วมีสิทธิ์ที่จะโดนคุณไสยมนต์ดำได้อยู่ที่ว่า เดี๋ยวนี้คนทำคุณไสยเยอะแยะเลยนะ ทุกอาชีพเลยอยู่ที่ว่าคุณ ไปโดนตรงๆหรือว่าคุณไปโดนลมเพลมพัด ลมเพลมพัดก็คือพวกหมอผีอะส่วนใหญ่พวกหมอผีเนี่ยนะคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นระดับเจ้าอาวาสมาก่อนเนาะเพราะว่าคาถา เกี่ยวกับการทำคุณไสยเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีในแต่ในวัดแล้วจะมีแต่ระดับเจ้าอาวาสเท่านั้นนะที่จะมีสิทธิ์ที่จะดูได้ แล้วก็ต้องคนที่ปฏิบัติสูงจนกระทั่งมีองค์มีเทพมาอยู่เยอะแล้วเนี่ยเขาถึงจะ ใช้อำนาจเหล่านี้ มากระทำกับผู้อื่นได้คือมันเอาอำนาจองค์เทพก็ดีเอาอำนาจ ภูตผีวิญญาณมาก็ดีเอามาทำมนต์พวกเนี้ยก็จะเป็นระดับเจ้าอาวาสก็คือเหมือนกับเคยบวชในระดับสูงสุดท้ายพอติดในกิเลสด้านนี้ก็ถอยร่นกิเลสกิเลสมันเยอะสะสมมาบุญบารมีที่สั่งสมมาก็ถอยถอยถอยไปเรื่อยๆสุดท้ายบารมีหมดมาสู่ความเป็นหมอผีแทน ดังนั้นหมอผีเยอะแยะเลยทีนี้ลมเพลมพัดไอ้หมอผีพวกเนี้ย บางทีคุณบอกว่าคุณไม่เคยทำร้ายใครนะ คุณก็อยู่ของคุณเฉยๆป่ะหลั่นล้าของคุณไปเรื่อยๆชีวิตก็ชิวๆไปเรื่อยๆแต่ทำไมคุณจะต้องมาเจอแต่เรื่องราวแบบเนี้ย เรื่องราวมีความรู้สึกว่าวันดีคืนดีฉันรู้สึกว่า ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรเหมือนไม่มีอะไรแล้วอ่ะต้องทอดทิ้งไปทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรที่ฉันสร้างมากับตัวอยู่ดีก็เจออุปสรรคปุบปับเยอะแยะไปหมดเลย ทำกิจการค้าขายอยู่ดีๆคนก็ไม่เข้าผ่านหน้าร้านคนไปหน้าตาเฉยเลยอ่ะคือแบบผ่านหน้าร้านคุณไปหน้าตาเฉยไม่ยอมเข้าเลยกิจการที่คุณเคยทำมาดีมันก็แบบซบเซาไป ความรักครอบครัวที่เคยอยู่ดีๆก็เกิดการร้าวฉานไป คนของคุณอยู่ดีๆก็แปรเปลี่ยนไปหน้าตาเฉยหรือตัวคุณเองอยู่ดีๆรู้สึกเหมือนมึนๆงงๆกงๆอ่ะ เหมือนคนไม่มีสติอ่ะเห็นไหมเหมือนคนวันๆแบบเครียดซึมเศร้า ซึมกระทือใจลอยๆคิดแต่อะไรก็ไม่รู้เหมือนอารมณ์มันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอารมณ์แบบว่ามันหงุดหงิด ทั้งที่คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ตัวของเราอะเราเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ อันนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะโดนคุณไสยมนต์ดำเต็มๆนะคะสังเกตตัวเอง ถ้าเขาเจตนาทำคุณไสยกับคุณ อาจจะเพราะอิจฉาริษยาตัวคุณก็ดีอิจฉาความอิจฉานั้นมันอิจฉาได้หมดไงอิจฉาคุณค้าขายดีเหรออิจฉาคุณ ทำงานเก่งเหรออิจฉาคุณอยู่สุขสบายเหรออิจฉามีแฟนดีเหรออิจฉาคุณร่ำรวยเหรอหรือว่าหมั่นไส้คุณที่คุณทำงานเก่งหมั่นไส้คุณที่เจ้านายรักหมั่นไส้ที่งานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสิ่งเหล่านี้นำพาซึ่งให้คนคนนั้นอะ ทำคุณไสยใส่คุณได้เดี๋ยวนี้ทำคุณไสยง่ายมากเลยวันเดือนปีเกิดคุณแค่นั้นนะเขาก็ทำได้แล้ว ไม่จำเป็นอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นของแบบ หุ่นรูปรอยมาผูกมัด อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรของพวกนี้ที่เป็นวัตถุที่เห็นได้ เขาอาจจะมาเป็นรูปผงยาเบื่อยาสั่งได้หมดแต่ถ้าเป็นถึงขั้นยาเบื่อยาสั่งพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะเล่นกันถึงระดับร่างกายเซลล์อวัยวะภายในคือทำให้คุณป่วย เรื้อรังรักษาไม่หาย อันนั้นคือถ้ารักษาไม่ทันแก้ไม่ทันยากรอดยากบอกได้เลยนะคะ ถ้าคุณโดนคุณไสยขั้นต้นคุณจะรู้สึกว่าแค่อาการเครียดๆเหนื่อยๆเหมือนคนแบบสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัววันๆเลื่อนๆลอยๆอ่ะ วันๆคิดแต่ว่า คิดแต่อะไรดีล่ะคิดแต่พร่ำเพ้อคะนึงถึงใครก็ไม่รู้ วันๆคิดแต่เรื่องหงุดหงิดไม่อยากทำมาหากิน เห็นอะไรก็เครียดไปหมด หน้าก็รู้สึกว่ามันคล้ำขึ้นทุกวันทุกวันกิจการอะไรก็ทำแล้วก็รู้สึกว่ามันล้มเหลวไปทุกวันทุกวัน หรือว่าฝันคนอาจจะมีความฝันหรือนิมิตว่ามีผีเนี่ยมาอยู่เต็มล้อมรอบคุณเต็มไปหมด หรืออาจจะมีฝันว่าแบบมีพวกสัตว์ที่มันน่าเกลียดน่าขยะแขยงอ่ะ อย่างเช่นพวกปลาไหล พวกหนอนเยอะๆพวกตะขาบ พวกอะไรที่สัตว์มันเหมือนไม่ใช่สัตว์ สัตว์ที่มันหน้าตาแปลกๆหรือเยอะๆหรือไม่ก็ตัวใหญ่ๆแปลกๆมาอยู่ล้อมรอบคุณ หรือจะเป็นพวกงูที่มันเป็นงูอสรพิษนะที่ไม่ใช่งูแบบเจ้าที่ถ้างูแบบเจ้าที่จะเป็นงูตัวใหญ่ๆสวยๆแล้วอยู่นิ่งๆ แต่ถ้าเป็นงูที่เป็น อะไรที่มันเป็นคุณไสยที่เขาสั่งมาหาคุณเนี่ย มันจะเป็นงูแบบ กึ่งปลาไหลกึ่งงูกึ่งแบบ งูที่เตรียมที่มาฉกคุณทำร้ายคุณอ่ะหรืออาจจะเป็นลักษณะแบบ ควาย คุณเคยเห็นควายธนูใช่ไหมคะ ควายธนูที่มันอยู่ดีๆเดินไปที่ไหนแล้วมีควายจะมาขวิดคุณจะมาไล่คุณอันนั้นคือเขากำลังพยายามทำคุณไสยที่จะมาทำร้ายคุณนะคะ ถ้าคุณมีองค์มีเทพในนิมิตของคุณเนี่ยก็อาจจะมีองค์มีเทพมาสกัดเอาไว้ช่วยคุณผลักคุณเอาไว้เป็นร่มโพล่มไทรช่วยคุณดึงคุณเอาไว้นะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณฝันลักษณะแบบนี้แสดงว่าเขากำลังทำคุณแล้วนะเขาทำคุณแล้วให้คุณวิธีทำก็คือให้คุณไปหาน้ำมนต์ ไปหาน้ำมนต์ทีนี้น้ำมนต์แม่หมอก็ไม่ได้รับประกันนะว่าน้ำมนต์วัดไหนจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนเพราะเดี๋ยวนี้พระอย่างที่คุณเห็นเนาะไม่ใช่ว่าจะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเหมือนกัน ถ้าคุณโชคดีไปเจอพระที่เก่งปฏิบัติดีจริงๆอย่างเช่นพระธุดงค์อะไรเงี้ย อันนั้นนะก็ช่วยคุณได้สบายมากมนต์น้ำมนต์ของเขาก็จะขลังหน่อยนะคะหรือคฤหัสถ์คนใดก็ตามที่ปฏิบัติบรรลุระดับอรหันต์แล้วน้ำมนต์เขาก็จะช่วยคุณได้ คุณเอามาอาบเอามาดื่มก็ได้นะคะ เอามาอาบเวลาอาบเนี่ยให้คุณตั้งไว้ตั้งถังน้ำไว้ที่ลานหน้าบ้านหรือลานนอกบ้านนะคะใต้ร่มไม้ก็ได้ที่ไม่ใช่อยู่ในตัวบ้านไม่ใช่อยู่ในห้องน้ำนะเพราะเราจะขจัดของออกไปไงเขาไม่ไว้ในบ้าน เราจะไว้ข้างนอกบ้านคุณอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยคุณก็เดินออกมาข้างนอกอ่ะมาลาดตั้งแต่หัวจดเท้านะสัก 2-3 ขันนะคะทุกๆวันอาบมันไปเรื่อยๆแล้วก็ก่อนที่จะอาบนะเวลาที่คุณทำเสร็จแล้วเนี่ยเอาใส่ขันนะคะแล้วก็ไปพรมพระเหมือนอาบน้ำส่งน้ำพระอ่ะ พรมพระพรมของในบ้านพรมทั้งในบ้านพรมทั้งนอกบ้านสัตว์เลี้ยงมีกี่ตัวแม่งพรมให้หมดเพราะสัตว์พวกนี้บางทีมันก็ เข้าไปสัตว์ของคุณได้นะไอ้พวกคุณไสยมนต์ดำมันเข้าไปที่สัตว์ของคุณได้นะคะอาจจะทำให้สัตว์ของคุณแบบผิดปกติไปหรือว่าอาจจะทำร้ายคุณได้นะคะ ฮะเพราะแม่หมอเคยเจอมาแล้ว เจอกับตัวเองนี่แหละ แต่พอดีแม่หมอมีน้ำมนต์ที่เสกคาถาเองอยู่แล้วแม่หมอก็ล้างให้หมาได้ไง หมาของแม่หมอก็ปลอดภัยนะคะ ทีนี้ถ้าคุณเจอลักษณะนี้ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ยังไม่เป็นไร เขาอาจจะแค่ทำให้คุณแบบการงานซบเซา ทำให้คุณจิตใจเลื่อนลอยทำให้การทำงานมีอุปสรรคทำให้การเงินมันขัดข้องไป ทำให้ครอบครัวอยู่ไม่เย็นเป็นสุข อันนี้คือระดับคุณไสยที่มาลายล้อมคุณเฉยๆนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไสยมันเข้าตัวคุณ อันนี้คือหมายถึงคนที่เจตนาทำคุณไสยใส่คุณนะ ถ้าหากว่ามันเข้าตัวคุณปุ๊บ สมมติว่าในฝันในนิมิตต้องบอกว่าในนิมิตมันไม่ใช่ฝันแล้วแหละ มันเป็นนิมิตที่องค์คุณหรือใครเขาอาจจะมาเตือนคุณก็ได้ หรือเขาเจตนามาให้คุณ รู้ก็ได้ ถ้าในนิมิตคุณฝันว่า ไอสัตว์พวกนั้นนะมันชอนชัยเข้าไปในเนื้อในร่างกายของคุณได้ แล้วคุณ ไม่ได้ดึงมันออกก่อนน่ะ คุณดันตื่นขึ้นมาก่อนน่ะ นั่นหมายความว่าของเข้าตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ อาการของคนของเข้าตัวแล้วเนี่ย ถ้าถึงระดับข้างในเนื้อแล้วเนี่ย นานๆไปนะ สติจะคุมไม่อยู่นะคะ แล้วมันจะไปทำลายอวัยวะภายในทำให้ป่วยเป็นโรคเรื้อรัง ลักษณะอาการป่วยมันจะเหมือนป่วยทั่วๆไปอะแต่แม่งคือมันป่วยหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นทุกวันน่ะ แม่หมอก็ใช้คำพูดแบบนี้นะ <laughs> คือมันป่วยหนักขึ้นทุกวันทุกวัน เวลาที่คุณไปตรวจน่ะ มันตรวจไม่เจอนะจะบอกให้ มันจะตรวจไม่เจอหมอก็จะบอกว่าก็ปกติดี มันก็อาการธรรมดา คุณก็เอายาแก้ปวดยาอะไรไปกิน แต่พอคุณกลับมาที่บ้านคุณจะรู้สึกว่าอาการมันหนักขึ้นน่ะ แล้วมันก็เดี๋ยวก็ปวดตรงนั้น เดี๋ยวก็ปวดตรงนี้ เหมือนกับมันเคลื่อนย้ายไปตามที่ต่างๆได้นะจะบอกให้ เพราะพวกคุณไสยนะมันจะไปตามร่างกายได้ทั้งหมด มันจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดอ่ะ เจ็บปวดไปทั้งร่างกายได้อ่ะ โดยที่บางทีคุณไม่รู้สึกคุณปวดตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวปวดกระดูก เดี๋ยวปวดหลัง เดี๋ยวปวดเอว เดี๋ยว สังเกตนะ ถ้าเกิดเขาปล่อยพวกปลาไหล อะไรที่มันเข้าตัวคุณอ่ะ คุณจะรู้สึกได้ว่าจะมีตัวอะไรดิ้นดิ้นดิ้นอยู่ในท้องคุณ หรือมีตัวอะไรดิ้นดิ้นดิ้นอยู่ตรงหัวคุณนะไม่ใช่พยาธินะคะคุณ <laughs> ไม่ใช่พยาธิ ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าเป็นพยาธิซื้อยาถ่ายพยาธิมากินก่อน แต่ถ้ากินยาถ่ายพยาธิแล้วมันยังรู้สึกโดยเฉพาะตอนกลางคืนนะ ช่วงกลางคืนดึกๆอ่ะ สักตีหนึ่งตีสองช่วงตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่มันจะเป็นช่วงที่เทพเทวดาทำงานในขณะเดียวกันก็เป็นช่วงที่หมอผีเขาอัดของกันนะคะ ช่วงนั้นอ่ะคุณจะเป็นช่วงที่รู้สึกได้เยอะได้ดี ถ้าคุณรู้สึกลักษณะแบบนั้น รีบเข้าวัดบวชเลยค่ะ <laughs> ถ้ามันไม่สามารถทำอะไรได้เข้าวัดบวชเลย หรือไม่ก็ลากคนของคุณเข้าวัดนะคะ บวชนะคะ บวชอยู่ในทางธรรมสักระยะหนึ่งนะคะ ต้องทำสมาธิเยอะๆนะคะทำสมาธิเยอะๆบวกกับอาบน้ำมนต์ทุกๆวันเน้นนะคะว่าทุกๆวัน เพราะเวลาเขาอัดของเนี่ย เวลาที่คุณแก้ของปุ๊บของมันจะถูกตีกลับหรือของมันจะเด้งออกมาเนี่ยแน่นอนที่สุดหมอผีจะรู้ทันทีว่าคุณแก้ของแล้ว แล้วถ้าไอ้คนว่าจ้างนำไปจ้างเพิ่มเนี่ยมันก็จะอัดของใส่คุณเข้ามาเรื่อยๆ ถ้าน้ำมนต์คุณไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆมันจะต้านไม่อยู่ แต่ถ้าน้ำมนต์คุณศักดิ์สิทธิ์มากสุดท้ายแล้วผีมันจะร่นไปถามว่าผีมันร่นไปแล้วเกิดอะไรขึ้นของคุณจะถูกขับออกไปได้ มันจะค่อยๆหายนะคะอาการมันจะค่อยๆดีขึ้น บางคนอาจจะเป็นรูปของอาเจียนออกมาบางคนอาจจะอาการเจ็บป่วยค่อยๆทุเลาค่อยๆมีสติ กรณีโดนเคสหนักๆนะแล้วของเหล่านั้นน่ะก็คือพวกวิญญาณนะที่เขาเอามาทำร้ายเนี่ย มันก็จะถูกตีกลับส่งกลับไปให้ที่คนทำ คือพวกผีพวกนี้ถูกบังคับมานะเป็นพวกผีตายโหงที่เขาเอามาทำมาผีที่มีความแค้นเยอะๆผีที่ถูกฆาตกรรมตาย ผีที่ตายโหง อะไรพวกนี้ค่ะส่วนใหญ่หมอผีเขาจะไปขุดเอากระดูกขุดเอาพวกนี้มาทำพิธี คือขังวิญญาณพวกนี้เอาไว้เป็นทาสรับใช้ถ้าวิญญาณพวกนี้ไม่ทำตามพวกหมอผีมันก็จะลงโทษไม่ให้กินข้าวไม่ให้อะไรแม่หมอเคยเห็นภาพนะ พวกคุณไสยพวกนี้ที่เขาถูกลงโทษผอมโซแบบน่าสงสารมากเลยได้กินแบบเศษเนื้อดิบอะเศษเนื้อดิบนะคุณ เห็นแล้วก็น่าเวทนามากเลยแต่เพราะว่าผีเขามามีความแค้นไงด้วยความแค้นในกิเลสเขาก็เลยหลุดไม่พ้นเลยอยู่ใต้อำนาจของพวกหมอผีแล้วหมอผีมันก็สั่งพวกนี้แหละค่ะ ที่มาทำร้ายคุณน่ะ ขณะเดียวกันที่ผีเนี่ยมันมาหาคุณมันอยู่กับคุณเนี่ยเขาจะพยายามที่จะดึงบารมีตัวคุณไปเพื่อที่ว่าเขาต้องการจะหลุดพ้นไงเขาต้องการจะหลุดพ้นเวลาที่คุณไปทำพิธีให้ค้าขายดีให้อะไรก็ดีเนี่ยอย่าไปทำซีซัวนะเพราะถ้าคุณไปทำเนี่ยเขาจะเอาผีมาผูกติดกับคุณผีเขาไม่ได้ช่วยคุณฟรีๆคุณค้าขายดีขึ้นเขาก็เอาบารมีคุณไปรอบนึงคุณค้าขายดีขึ้นเขาก็ดึงบารมีคุณไปรอบนึง ดึงจนกระทั่งวันหนึ่งบารมีคุณหมดดวงคุณก็จะตกวูบลงมาเลย แล้วยังไงเขาได้บุญเสร็จเขาก็ไปไงคุณก็ชีวิตก็อาจจะ ไม่เหลือนะคะไม่เหลือ ทีนี้ถ้าหากว่าโดนลักษณะแบบนี้รีบนะคะรีบไปวัดถ้าโดนหนักนะถ้าโดนเข้าตัวแล้วรู้สึกว่าเข้าตัวเริ่มป่วยแล้วเนี่ย ไปหาหมอที่เขาแก้คุณไสยไปบวชในวัดไปหาเจ้าอาวาสที่ดังๆไปหาพระธุดงค์นะคะ ถ้าเข้าตัวแล้วนะ อันนี้คือกรณีที่โดนทำโดนกระทำจริงๆนะส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับหน้าไพ่นะเพราะส่วนใหญ่เป็นลักษณะการอธิบายเชิงความรู้นะ แบบที่สองคือกรณีที่คุณโดนลมเพลมพัด ลมเพลมพัดหมายความว่าไงบางคนก็อย่างที่บอกว่าเฮ้ยไม่เคยมีศัตรูกับใครเลยอะเรามีองค์มีเจ้าเราก็ปฏิบัติธรรมของเราทำไมเราถึงเจอแต่พวกผีพวกคุณไสยมนต์ดำอะอาจจะบอกว่าเวลาที่คุณมีองค์เยอะๆเนี่ย ไอ้พวกหมอผีมันเห็นนะมันอยากได้องค์คุณและยุคนี้มันเป็นยุคที่ภูตอสูรซาตานมันลงมากัน มันเป็นยุคของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับซาตานทำสงครามกันในภพของมนุษย์โอเคนะหลายคนอาจไม่เชื่อแต่แม่หมอเป็นผู้ทำหน้าที่นี้โดยตรงอยู่แล้วแม่หมอเห็นอสูรคนอื่นอาจจะไม่เห็นแต่แม่หมอเห็นได้เต็มๆและปะทะได้ทำสงครามได้อยู่แล้วก็เป็นหน้าที่แม่หมอไง แล้วจะบอกว่าพวกอสูรพวกนี้มันต้องการที่จะยึดครอง ดังนั้นมันจะทำให้คนเนี่ยเกลียดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เกลียดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่มันจะเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเป็นข้าทาสบริวาร ทีนี้เวลาที่คุณมีองค์เยอะๆเนี่ยไอ้พวกหมอผีเนี่ยความละโมบโลภมากเขาเนี่ยเขาจะอยากได้องค์ของคุณไปเป็นทาสบริวารรับใช้เขา เขาก็จะเอาคุณไสยเนี่ยมาทำร้ายคุณไงทั้งที่คุณก็จะบอกว่าคุณก็อยู่ในศีลในธรรมทำไมคุณถึงหนีไม่พ้นเรื่องนี้ก็เพราะว่าคุณมีองค์ไงแล้วเขาอยากให้คุณแบบ แล้วองค์อ่ะส่วนใหญ่เขาไม่มาแก้คุณไสยให้คุณนะ องค์ถ้าคุณบารมีไม่ถึงไม่ใช่องค์มหาเทพใหญ่ๆเขาก็ยังกลัวพวกคุณไสยอย่างเจ้าที่เจ้าทางนี่เขาจะกลัวนะเขาจะอยู่นิ่งเลยนะ เพราะว่าอำนาจพวกหมอผีมันแรงอำนาจพวกอสูรมันแรงนะคะมันต่อกรไม่ได้ ทีเนี้ยพอเขาตั้งใจที่จะเอาองค์คุณไปเนี่ยเขาก็จะเอาคุณไสยมนต์ดำ มา กระทำกับคุณนะคะถ้าคุณรู้สึกตัวได้ก็รีบสวดมนต์นั่งทำสมาธิเพิ่มพลังให้กับองค์คุณเพื่อให้องค์ของคุณเนี่ยจะได้มีพลังคุ้มครองคุณนะคะส่วนหนึ่งที่คุณจะเพิ่มพลังให้องค์คุณได้ก็คือการนั่งปฏิบัติสมาธิเยอะๆนะคะ แล้วเวลาลมเพลลมพัดอ่ะอย่างเช่นวันเพ็ญใหญ่ วันสำคัญสำคัญวันเดือนดับวันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย วันนั้นหมอผีเนี่ยเขาจะต้องปล่อยของออกมาด้วยว่าเขาไป แย่งเอาองค์คนอื่นมาแย่งเอาของคนอื่นมาแล้วทีนี้ตัวเองเนี่ยมันต้านพลังไม่ไหวไงเขาก็ต้องปล่อยของออกไปถ้าไม่ปล่อยออกไปเนี่ยเขาก็จะถูกของเข้าตัว เขาก็จะต้านพลังนั้นไม่ได้เขาก็จะกลายเป็นอสุรกายแทนเองเนี่ยเขาก็จะตายเอาไง ทีนี้เขาก็ต้องปล่อยของออกมาพอปล่อยของออกมามันก็ไปตามลมเพลลมพัด ไปตามเรื่อยๆไปตามสายลมมาคุณมองไม่เห็นหรอกทีนี้ถ้าเกิดช่วงนั้นคุณบังเอิญบารมีต่ำลืมสวดมนต์ลืมนั่งทำสมาธิเป็นคนที่รับพวกผีพวกวิญญาณได้เก่งอยู่แล้วสื่อพวกนี้เก่งอยู่แล้วเจอบ่อยอยู่แล้ว ดันไป เจอปะทะกับไอ้ตัวเนี้ยเข้ามาพอดีเลยนั่นแหละโดนเต็มๆนะคะพอโดนเต็มๆปุ๊บอาการแรกมาเลย ป่วยค่ะมันจะป่วยกระทันหันและอาการป่วยมันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆรีบไปหาพระรีบไปหาวัดรีบไปเอาน้ำมนต์อาบล้างนะคะก่อนที่มันจะสายเกินไป ส่วนใหญ่เนี่ย ลูกค้าแม่หมอเนี่ยจะอยู่ในแวดวงพวกคุณไสยมนต์ดำ ที่โดนของแบบนี้พวกที่เกี่ยวกับภพภูมิชั้นพิเศษเนาะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช่ลูกค้าแบบธรรมดาทั่วไปมันจะมีภพภูมิพิเศษและเจอกับเรื่องราวเหล่านี้นะคะแม่หมอก็จะบอกว่า คนที่โดนของเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไม่เชื่อว่าตัวเองโดนของแล้วไม่ยอมแก้ อันนั้นแม่หมอถือว่าเป็นวิบากกรรมของเขานะคะเพราะว่าการที่จะแก้ของคุณไสยมนต์ดำแน่นอนอะอย่างแม่หมอแก้ของให้ ส่วนหนึ่งคนที่รับแก้เนี่ยต้องปฏิบัติเองควบคู่ไปด้วยแม่หมอบอกให้นั่งทำสมาธินะคุณต้องอาบน้ำมนต์ทุกวันทุกวันแบบนี้นะถ้าเขาไม่ทำ คือแม่หมอไล่ไปอะแต่เขาไม่พยายามสวดมนต์ไม่นั่งทำสมาธิไม่สร้างกำแพงขึ้นมาปกป้องตัวเองอะ แล้วยังไงอะ คุณก็ต้องอาบน้ำมนต์ไปทั้งชีวิตปะ เอาง่ายๆถูกไหมแต่ถ้าคุณ แม่หมอหรือว่าหมอดูคนอื่นๆอะช่วยขจัดคุณไสยออกได้แล้วแล้วคุณหมั่นที่จะเพียรปฏิบัติธรรมปฏิบัติสมาธิเยอะๆสร้างกรอบกำแพงให้ตัวเองหมายความว่าเมื่อวันข้างหน้าเขาทำกลับมาอีกคุณก็มีกำแพงบุญของคุณที่จะต้านเอาไว้เองได้ถูกไหม อันนั้นนะคะส่วนหนึ่งที่คุณจะต้องทำแล้วมันจะช่วยให้ของนะถูกขับออกได้เร็วขึ้น แต่90%นะคะคนที่ถูกของส่วนใหญ่จะดื้อและไม่ยอมเชื่อว่าเขาถูกของแล้วไม่แก้ พอไม่แก้เสร็จพอมันเรื้อรังแบบระยะเวลาปี2ปี3ปีหรือบางคนเป็น10ปีจนกระทั่งป่วยเป็นระยะสุดท้ายเงี้ย มันแก้ยากมากนะจะบอกให้คุณบางคนแก้ไม่ทันก็จบนะชีวิตก็คือไปบางคนชีวิตไปแบบยังไม่เชื่อว่าตัวเองถูกของคุณไสยอีกแต่คนรอบข้างรู้เตือนก็ไม่ฟัง อันนี้ แม่หมอก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะ ถ้าเกิดเขาโดนคนข้างๆของคุณโดนแล้วยังมีสติก็ลากเขาเข้าวัดเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดเขาถึงขั้นหอบเสื้อผ้าหนีไปอยู่ที่อื่นแล้วนะคุณช่วยเขาไม่ได้แล้วนะคะ ยากแล้วนะยากที่จะเข้าตัวถึงเขาคุณต้องปล่อยไปตามกรรมแล้วคุณถ้าเขาโดนของเยอะๆแล้วเขาไม่เชื่อคุณแล้วเขาไปจากคุณแล้วคุณห้ามไปดึงเขากลับมา ถ้าคุณไปดึงเขากลับมาของเหล่านั้นจะเข้าตัวคุณเต็มๆเอาง่ายๆอ่ะคนที่มีของอยู่แค่คุณไปทักเขาอ่ะของพวกนั้นมันก็ไม่พอใจแล้วก็กลับมาทำร้ายคุณได้แล้วเขาถึงว่าอย่าไปทักซีซัวอย่าไปทักสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ เพราะของพวกนี้ค่อนข้างจะแรงยิ่งใครเลี้ยงของแรงๆเนี่ยแค่คุณมองเขาไม่ดีหรือพูดกับเขาคำเดียวไม่ดีเนี่ยไอ้ผีที่เขาเลี้ยงเอาไว้เขากลับมากระทำกับคุณได้ทันทีถ้าคุณรู้สึกว่าเหม่อลอยแปลกๆควบคุมตัวเองไม่ได้นั่นคุณโดนแล้วนะ รีบไปหาน้ำมนต์มาอาบก่อนมันจะแล้วก็รีบสวดมนต์แผ่เมตตาเปิดบทเพลงของพระแม่กาลีพระแม่กวนอิม องค์พระพิฆเนศอะไรเงี้ยองค์พระศิวะ ท้าว เวสสุวรรณท่านยมบาลเปิดอะไรค่ะพลังเสียงสวดมนต์เหล่านี้มันก็ต้านได้อยู่ระดับหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็นั่งทำสมาธิเยอะๆนะคะมันจะช่วยคุณได้นะ โอเค คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยได้สื่อเรื่องของหน้าไพ่นะแต่เป็นการให้ความรู้ในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำเนาะเพราะว่ามีคนขอเข้ามาแม่หมอก็ให้กะอาจจะตรงกับหลายๆคนที่เคยเจอเรื่องราวเหล่านี้ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวกับคุณคุณไม่เคยโดนสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีและเป็นบุญของคุณนะคะแต่อย่างน้อยคุณรับฟังไว้เผื่อวันข้างหน้ารอบกายของคุณเจอคนแบบนี้คุณเอะใจนึกถึงคลิปของแม่หมอคำพูดของแม่หมอในวันนี้เผื่อจะช่วยเหลือเขาทันคุณก็ได้สร้างบุญสร้างกุศลช่วยคนได้ทันนะคะ โอเคจ้ะขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามกดไลค์และกดแชร์ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อแฟนคลับไม่มากก็น้อยเนาะ ขอบคุณค่ะ